ก่อนจะไปรับชม ฝากกดติดตามกดถูกใจและฝากคอมเมนต์ช่องเราด้วยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองวังเวียงประเทศลาวกลายเป็นหัวข้อข่าวที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลก เมื่อมีรายงานว่านักท่องเที่ยว 6 คนเสียชีวิตจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เจือปนด้วยเมทานอลหนึ่งในผู้ที่รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดคือลูซี่นักท่องเที่ยวสาววัย 19 ปีจากออสเตรเลีย ซึ่งประสบกับเหตุการณ์ที่เธออธิบายว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต ลูซี่เล่าเรื่องราวของเธอเพื่อเตือนใจนักเดินทางทั่วโลกและขอบคุณที่ทีมแพทย์ไทย ที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยชีวิตของเธอลูซี่และแฟนหนุ่มเดินทางมายังวังเวียง ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวสายสับเก็บเมืองเล็กๆแห่งนี้โด่งดังจากธรรมชาติที่งดงาม และกิจกรรมทางน้ำเช่นการล่องแม่น้ำในห่วงและเที่ยวเท่าแย่วจะเป็นเมืองที่ดูเงียบสงบแต่วังเวียงก็มีชื่อเสียงเรื่องบรรยากาศปาร์ตี้ในโฮสเทลทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อพบปะและสร้างมิตรภาพใหม่ๆในคืนที่เกิดเหตุลูซี่และแฟนหนุ่มพักอยู่ที่โฮสเทลซึ่งจัดกิจกรรมแจกเครื่องดื่มฟรีเพื่อสร้างบรรยากาศสนุกสนานเครื่องงมที่แจกนั้นคือวะกั้งถิ่น ที่ถูกส่งมาวางบนโต๊ะใหญ่กลางห้องลูซี่และเพื่อนนักท่องเที่ยวอีก10 กว่าคนดื่มด้วยความไว้วางใจว่าเป็นเครื่องดื่มปกติเธอเล่าว่าบรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนานเสียงหัวเราะและการแบ่งปันประสบการณ์การเดินทางไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเครื่องดื่มในคืนนั้นจะกลายเป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรมหลังจากดื่มไปได้ประมาณ 15 ชั่วโมงลูซี่เริ่มรู้สึกผิดปกติอาการของเธอเริ่มจากความเหนื่อยและที่รุนแรงจนไม่สามารถลุกขึ้นจากเตียงได้เธอเริ่มรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ตอบสนองและอาเจียนอย่างหนักจนแทบไม่มีเรี่ยวแรงเธอยังมีปัญหาทางการมองเห็นอย่างรุนแรงโดยสิ่งที่เธอเห็นมีเพียงแสงจ้าขาวโพลนไปหมดแฟนหนุ่มของลู ซี่ที่ไม่ ค่อยได้รับผลกระทบตระหนักว่ามันไม่ใช่อาการเมาค้างธรรมดาเขาจึงรีบพาเธอไปโรงพยาบาลที่เวียงจันทร์ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายชั่วโมงเมื่อถึงโรงพยาบาลแพทย์วินิจฉัยว่าลูซี่ได้รับพิษเมทานอลซึ่งเป็นสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมและเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างร้ายแรงมันสามารถทำลายระบบประสาทตับและไตของผู้ที่บริโภคเข้าไปในปริมาณเพียงเล็กน้อยแพทย์แทงเซาเร่งการด้วยวิธีการขจัดสารพิษออกจากร่างกายและให้ยาต้านพิษลูซี่ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่แต่ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะพ้นขีดอันตรายพิษเมทานอลเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อ มีการเจือปนสารเคมีชนิดนี้ลงในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้มาตรฐานมันไม่มีสีไม่มีกลิ่น และไม่มีรสที่แตกต่างจากเอทานอลทำให้นักดื่มทั่วไปไม่สามารถแยกแยะได้ความอันตรายของมันอยู่ที่ผลกระทบต่อร่างกายที่ค่อยๆแสดงออกโดยอาการพิษมักเริ่มตั้งแต่หลังการบริโภคไปแล้ว 15-18 ชั่วโมงทำให้เหยื่อหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นอาการเมาค้างธรรมดาและไม่ได้รับการรักษาในเวลาที่เหมาะสม ในกรณีของลูซี่เธอได้รับการรักษาทันเวลาแต่ผู้ประสบเหตุอีกหลายรายในวังเวียงกลับชกโชรายกว่านั้นนักท่องเที่ยว 6 คนในเหตุการณ์เดียวกันเสียชีวิตเนื่องจากไม่ไอ ได้รับการรักษาหรือไม่ได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของอาการจนสายเกินไปลูซี่ตัดสินใจเล่าเรื่องราวของเธอผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อเตือนนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังการบริโภคเครื่องดื่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มาเธอย้ำว่าแม้จะเป็นนักเดินทางที่ระมัดระวังแค่ในเหตุการณ์แบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้เธอแนะนำให้นักท่องเที่ยวเลือกดื่มเบียร์ที่บรรจุขวดหรือไวน์ที่มีฉลากชัดเจนและหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แจกฟรีที่ไม่ได้ผ่านการรับองค์มาตรฐานโรงพยาบาลในเวียงจันทร์ที่ลูซี่เข้ารับการรักษานั้นได้รับการสนับสนุนจากทีมแพทย์ไทยซึ่งมีบทบาท สำคัญในภูมิภาคนี้การมีทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของเธออย่างมากนักท่องเที่ยวหลายคนที่เข้ารับการรักษาในลาวมักเลือกโรงพยาบาลที่มีความเกี่ยวข้องกับบุคลากรทางการแพทย์จากไทยเนื่องจากชื่อเสียงด้านการรักษาและมาตรฐานระดับสากลลูซี่ยังคงอยู่ในกระบวนการฟื้นตัว ต่อเธอกล่าวว่าความเจ็บปวดในครั้งนี้จะกลายเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตเธอหวังว่าเรื่องราวของเธอจะช่วยสร้างความตระหนักรู้ให้กับนักเดินทางและลดโอกาสที่ใครจะต้องประสบเหตุการณ์แบบเดียวกันอีกลูซี่ขอบคุณทีมแพทย์ไทยยอและผู้ที่ช่วยเหลือเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดพร้อมฝากข้อความเตือนใจให้ทุกคนระวังสิ่งที่ใส่เข้าไปในร่างกายและเดินทางด้วยความปลอดภัยในทุกที่บนโลกใบนี้หลังจากที่ลูซี่รอดชีวิตจากพิษเมทานอลเธอยังคงต้องเผชิญกับผลกระทบที่ตามมาไม่เพียงแค่ทางร่างกายแต่ยังรวมถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัวแม้ ว่าเธอจะได้รับการรักษาจนพิอันดารายแต่ระบบประสาทตับและไตของเธอต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูนอกจากนี้อาการปัญหาทางการมองเห็นที่เกิดจากพิษเมทานอลยังคงส่งผลให้เธอรู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตประจำวันเธอยอมรับว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการรับมือกับความรู้สึกผิด ในฐานะผู้รอดชีวิตขณะที่นักท่องเที่ยวคนอื่นๆในเหตุการณ์เดียวกันกลับต้องเสียชีวิตหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยชีวิตลูซี่คือการได้รับการรักษาจากทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลในเวียงจันทร์ซึ่งมีทีมแพทย์ไทยให้การสนับสนุนลูซี่กล่าวว่าการรักษาที่รวดเร็ว และการดูแลที่มีมาตรฐานสูงของแพทย์ไทยช่วยทำให้เธอผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตมาได้ด้วยความชำนาญในการจัดการอาการพิษเมทานอลทีมแพทย์สามารถให้ยาต้านพิษ และดูแลระบบภายในของเธออย่างมืออาชีพลูซี่รู้สึกขอบคุณและยกย่องความสามารถของแพทย์ไทยที่ไม่เพียงแค่ช่วยชีวิตเธอแต่ยังให้ความมั่นใจว่าเธอจะสามารถกลับมามีชีวิตปกติได้อีกครั้งเรามาลองฟังความคิดเห็นที่มีต่อคำบอกเล่าของลูซี่กันความคิดเห็นแรกนี้บอกว่าฟังแล้วขนลุกเลยเราเคยไปวังเวียงมาเหมือนกันตอนโฮสเทลที่พักก็มีแจกเครื่องดื่มฟรีแบบนี้แต่ไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรอันตราย ยอขนาดนี้เห็นแบบนี้แล้วต้องระวังตัวมากขึ้นหวังว่าทางการลาวจะทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหานี้เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้นักท่องเที่ยวคงไม่ใกล้กล้างใกล้กลับไปแน่ๆความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอบคุณลูซี่ที่ออกมาเล่าเรื่องฟังแล้วเข้าใจเลยว่าเหตุการณ์มันน่ากลัวแค่ไหนนี่ดีที่แฟนพาไปโรงพยาบาลทันไม่งั้นคงแย่แน่ๆหวังว่าคนที่ได้ดูเรื่องราวนี้จะระวังตัวกันมากขึ้นจะดื่มอะไรก็ต้องคิดให้เยอะขึ้นอย่าประมาทเด็ดขาดความคิดเห็นนี้บอกว่านี่แหละที่เขาบอกว่าอย่าไว้ใจไรฟรีๆเคยไปเที่ยววังเวียงแล้วมีแจกเครื่องดื่มฟรีเหมือนกันตอนนั้นคิดว่าเป็ นอเรื่องธรรมดาเพราะทุกคนก็ดูสนุกกัน แต่พอเจอข่าวแบบนี้ทีหลังแล้วรู้สึกโชคดีมาก ที่ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ขอบคุณที่เตือนต่อไปคงต้องรอบคอบขึ้นความคิดเห็น ต่อมาบอกว่ายอมรับเลยว่าทีมหมอไทยเก่งมากๆ ช่วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ ได้เยอะจริง ๆ เรื่องแบบนี้ทำให้รู้สึกภูมิใจในระบบสาธารณสุขของเราเหมือนกันนะถ้าไม่ได้ทีมไทย ช่วยชีวิตลูซี่คงไม่รอดแน่ๆอยากให้ไทยโปรโมตตรงนี้ให้คนต่างชาติ รู้เยอะๆว่าบ้านเราเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์ที่ไว้ใจได้ความคิดเห็นนี้บอกว่าน่ากลัวมากฟังแล้วรู้เลยว่ามันส่งผลกระทบเยอะแค่ไหน ไม่ใช่แค่เรื่องชีวิตคนแต่ยังทำให้คนที่อยากเที่ยววังเวียงกลัวไปเลยหวังว่าลาวจะเร่งจัดการเรื่องนี้เพราะถ้าปล่อยไปนานๆ คงไม่มีใครกล้าไปเที่ยวอีกแน่ความคิดเห็นนี้บอกว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนการดื่มเครื่องดื่มแจกฟรีในโฮสเทลอาจดูไม่มีอะไรแต่บางครั้งมันซ่อนความอันตรายที่เราไม่รู้ไว้ได้จริงๆ หวังว่าหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยของเครื่องดื่ม ในสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ให้เข้มงวดขึ้นออกความคิดเห็น ต่อมาบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าไม่ใช่แค่ความสนุกในทริปที่ต้องคิดถึงแต่ความปลอดภัยก็มันไม่แพ้กันเห็นข่าวนี้แล้วอดสงสารนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตไม่ได้ขอบคุณลูซี่ที่กล้าเล่าเรื่องนี้ และหวังว่าทางการลาวจะจริงจังกับการแก้ไขปัญหานี้